ถ้าคุณกำลังมองหาของขลังเสริมดวง สามารถเข้าไปดูพระเครื่องและเครื่องรางที่ชุมชนของ Eager of Know มีเครื่องรางของขลังมากมายให้ท่านได้รวบรวมประมูล และเช่าบูชาเพื่อเสริมดวง หรือแอดไลน์ ID SHMQ0599T อย่าลืมไปร่วมสนุกกันนะครับ พบกับพระเครื่องพุทธคุณดีของขลังเด็ด เครื่องรางครบเซตกับ Eager of Know สวัสดีครับ พบกับ Eager of Know กันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรกันนั้น ไปรับชมกันเลยครับ พระเครื่องคู่กายคนดัง วันนี้ผมจะมานำเสนอพระเครื่องของท่านใด ไปรับชมกันได้เลยครับ
พลโท เกรียงไกร ศรีรักษ์ แม่ทัพภาค 4 จากกรณีเฮลิคอปเตอร์แบล็คฮอว์กของกองทัพบกลงจอดฉุกเฉิน ที่ตำบลลำไพ อำเภอเทพา จังหวัดสงขลา มีพลโทเกรียงไกร ศรีรักษ์ แม่ทัพภาคที่ 4 และเจ้าหน้าที่อีก 6 นาย โดยแม่ทัพภาค 4 ได้รับบาดเจ็บบริเวณสะโพก ขณะที่ทหารคนสนิทนำส่งโรงพยาบาลเทพา จังหวัดสงขลาทั้งสองคนที่เหลือบาดเจ็บจากแรงกระแทก และยังมีสติรู้สึกตัวดี และแน่นอนว่าก็เกิดคำถามตามภาษาเราว่าแม่ทัพภาคที่ 4 ท่านนี้มีของดีอะไรติดตัว เพราะก็เป็นที่ทราบกันดีว่าทหารส่วนใหญ่นั้นเล่นพระสะสมพระเครื่อง เครื่องรางของขลังยิ่งเป็นทหารอยู่ในพื้นที่จังหวัดชายแดนใต้ ก็ย่อมต้องมีของดีคู่กายประจำตัว ไม่มากก็น้อย และเมื่อมีการส่งภาพของพลโทเกรียงไกรที่โชว์วัตถุมงคลในคอ ก็ยิ่งอยากรู้ว่าท่านนั้นใส่พระอะไรบ้าง เท่าที่สามารถมองเห็นได้เท่าที่ความชัดของเลนส์กล้องมือถือจะเอื้ออำนวย ก็เรียกว่ามีความน่าสนใจไม่น้อยเลย พระเครื่ององค์กลางหรือองค์ประธานของสร้อย แม่ทัพภาค 4 เป็นพระกิ่งปวเรศ มีพระพุทธรูปลักษณะปางหมอยา เป็นชื่อเรียกพระกิ่งที่สร้างโดยฝีมือของช่างสิบหมู่ หรือช่างหลวงตั้งแต่พ.ศ. 2382 ถึง 1434 ในอาณาจักรพระเครื่องรางที่นับถือว่ามีอานุภาพขลังศักดิ์สิทธิ์เป็นที่รู้จักแพร่หลายในหมู่นักนิยมพระเครื่องตั้งแต่ในสมัยรัชกาลที่ 4 สืบมาถึงปัจจุบัน มีราคาซื้อขายสูงที่สุดในประเภทพระโลหะ การสร้างมีพิธีพระพุทธาภิเษก มีความเชื่อที่ว่าพระไภสัชยคุรุนั้น มีอำนาจพุทธานุภาพทำให้ผู้ที่บูชาหายจากความเจ็บป่วยไข้และพ้นภัยจากอันตรายทั้งปวง การสร้างพระกิ่ง พระกิ่งเล็กพระพุทธโสธรเนื้อทองเหลือง จะมีพุทธลักษณะคล้ายกับพระชัยวัฒน์ทั่วไป เป็นพระเครื่องขนาดเล็ก ต่างแต่ที่มีการบรรจุกริ่งที่ใต้ฐานพระทุกองค์จะเรียกว่าพระกิ่งเล็ก หลวงพ่อโสธรขึ้นชื่อเรื่องความศักดิ์สิทธิ์ที่เมื่อมีผู้ศรัทธามากราบไหว้และขอพรแล้วจะสมหวังดังใจ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงาน การเงิน เรื่องสุขภาพ การสอบแข่งขัน การประกวด ขอโชคลาภ ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัย พระหลวงปู่ทวดพิมพ์เสมา เป็นพระหลวงปู่ทวดประเภทโลหะ พิมพ์เสมา เหรียญหลวงปู่ทวดพิมพ์ลักษณะนี้มีด้วยกันหลายวาระ แต่ถ้าเดาจากในภาพ และด้วยความเป็นทหารคาดการณ์ว่า อาจจะเป็นหลวงปู่ทวดรุ่นใต้ร่มเย็น เสาห้าวัดช้างไห้ จังหวัดปัตตานี สร้างขึ้นเพื่อแจกทหารตำรวจที่ปฏิบัติงานใน3จังหวัดชายแดนใต้ สร้างโดยพลเอกหาญลีนานนท์ ขณะนั้นเป็นแม่ทัพภาค 4 พระพิมพ์นี้ตั้งชื่อตามนโยบายในขณะนั้น ประกอบพิธีพุทธาภิเษกณวัดช้างไห้ โดยมีพระอาจารย์นองวัดทรายขาวจังหวัดปัตตานี รวมถึงพระเกจิอาจารย์สายหลวงปู่ทวดทั้งหมดในจังหวัดปัตตานี และจังหวัดใกล้เคียงร่วมพิธีอธิษฐานจิตปลุกเสก หรืออาจจะเป็นของพระอาจารย์ทิมวัดช้างไห้ จังหวัดปัตตานี ซึ่งมีสร้างไว้หลายวาระ ด้านพุทธคุณ เน้นหนักที่แคล้วคลาดปลอดภัย
เป็นอย่างไรกันบ้างครับท่านผู้ชม ถ้าคลิปนี้มีอะไรผิดพลาดตรงไหนผมต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ สามารถคอมเมนต์ติชมกันได้นะครับ สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในวันนี้ ในครั้งต่อไป Eager of Know จะนำเสนอเรื่องอะไรกันนั้น โปรดติดตามรับชมกันด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งสำหรับวันนี้สวัสดีครับ